ได้เลยเหมือนกับหินเลยหนักจริงๆเลยอ่ะคิดเสร็จแล้วยัง หนักมากๆโอเคอ่ะ โอ้ อ่าโอเค วางลง อ่าไป อ่ะต่อไป
ต่อไปก็คิดว่า
เป็นหนักเหรอ
ต่อไปบอกว่าโหทำไมมันเบาเบาจริงๆเลยฉันยก แป๊บเดียวลอยขึ้นเลยอ่ะ จริงเหรอ โอ้โอเคกลับไปนั่งไม่เชื่อ
กลับไปนั่งไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาคนนี้คนไหนเมื่อกี้ยกไม่ยกคนนี้อ่ะ
เออทำไมบอกว่า
ตอนนี้สบายสบายยกธรรมดาเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมาก นะ ยก ได้ พยายามยกสิยกยกลง อ่าลอยอยู่นะลอยอยู่นะโอเคต่อไปคิดดูที่ว่า มันหนักมากๆโคตรหนักชิบหายเลยหนักจริงๆเลยเอาเหมือนเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเดิมเนี่ยหนักจริงๆยกไม่ขึ้นจริงๆหนักมากๆเออโอเคต่อไปเปลี่ยนความคิดใหม่ โอ้ยมันเบาจริงๆเหมือนนุ่นหน้าดูเลยเบามากๆเลยเออยกนิ้วเดียวก็ตุ้มลอยเลย
อ้าว
อ่าลองลองดูลองดูโอเค
โคตรหนักเลยเนี่ย
เดี๋ยวยกธรรมดากันโอเค อ่านี่ได้โอเค ใช่เรายกแบบนี้แหละอ่าเนี่ยแบบเรายกอะไรนะเดี๋ยวต่อไปคิดเลย
ดัมเบลดัมเบล
หนักมากๆหนักจริงๆหนักเหมือนกับหินเลยยกไม่ขึ้นเลยขยับยังไงไม่ขึ้นเลยไง
เออจริงๆด้วย
เออโอเควางลงต่อไปเอานึกอะไรที่เบาที่สุดขนไก่นุ่นหรือว่าอะไรเบามากๆเลยยกนิดเดียวลอยแล้ว โอ้โห ฮะ อ่าคนจีนคนจีนมานี่ไหนเอ๊ะสมอสาวเจีย เมื่อกี้เขาว่าพรุ่งนี้จะไม่มาแล้วบอกว่าทำไมไม่มาฟังไม่รู้เรื่องเราจะมาพูดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะอ่านี่นี่นี่ว่า现在都不要想什么，你直接搬上来。โอเคฮะโอ้หายใจโอเค现在นะ你观想นะ哇这个很重很重很重搬不动嗯搬起来都搬不动很重嗯
嗯，是重哎。
是重哎现在在讲很轻很轻，好像棉花的轻轻的搬一起
那是轻了耶。
就轻啊
哦，
有有改变呢
是心态。
อ่าโอเค回去会去ใครอยากจะลองบ้างใครอยากจะลองบ้างอ่า แปะแปะ นั่งนั่งเรายกธรรมดาก่อนก็เลยกันขึ้นนั่งนั่ง อ่าโอเคอันนี้ผู้ชายนี่ดีปกติเราเคยยกช้างไหม ไปต่างจังหวัดนะ
อ่ะอ่ะจิตเสียงไทย
อธิษฐานจิตเสี่ยงทายไหมยกช้างผู้ชายให้ใช้นิ้วก้อยผู้หญิงให้ใช้นิ้วนิ้วชี้เออเดี๋ยวบางทีนี่นะโอเคอันนี้พอดีมันหนักไปหน่อยไม่เป็นไรเราใช้มือกำไปเลยนะ โอเคต่อไปคิดว่าเบามากๆเลยเปลี่ยนไปบ้างเบาจริงๆเบาใช้กำมือยกขึ้นลอยเลย
เดี๋ยวนี้ก่อนสิ
อ่าโอเคนะ ต่อไปคิดใหม่โอ้อันนี้มันเป็นหินจริงๆเลยโคตรหนักเลยยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นหนักจริงๆหนักมากๆเลย
แต่
เอ้ย ฮะ ใช่เตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วโอเคกลับไปที่นั่งเหมือนเดิม โอเคอันนี้ที่จริงนะเป็นภาพที่สองนะส่วนมากนี่อาตมาก็จะเอามา สอนปรับคลื่นสมองเพราะว่า สูตรของอะไรนะ เอ็น แอล พี บางครั้งเนี่ยตอนไปเรียนอะไรนะ จี ที โอ เนี่ยนะเขาใช้นิ้วมือเนี่ยสองนิ้วเนี่ยคนประมาณสี่คนหรือเปล่าเนี่ยใช้นิ้วมือเนี่ยยกคนลอยขึ้นเลยนะไม่ว่าน้ำหนักจะเป็นห้าสิบกิโลร้อยกิโลเนี่ยยกขึ้นน่ะลอยเลยคนลอยเลย ปกติอาตมาจะไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยอาตมาใช้อะไรนะ ใช้นิ้วเนี่ยทดสอบบ่อยนะทดสอบบ่อยอันนี้แหละน้ำนี่มันเท่าเดิมไหมเนี่ย เท่าเดิมใช่ไหมแล้วในตัวเรามีน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะบางคนว่าหกสิบบางคนเจ็ดสิบบางคนเจ็ดสิบห้าไม่รู้เอาประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วกันเออเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเนี่ยไหมน้ำชื่อซื้อเฟนหมูสันทีวันนี้น้ำเราเอาออกไปเยอะเหมือนกันนะพัดลมหายไปเมื่อกี้เนี่ย อ่าตอนนี้ <laughs> ไม่มีละมีลมเข้ามาแล้วนะ สังเกตไหมน้ำอ่ะลมนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะน้ำกับลมที่ว่าฟงซุยเนี่ยมันน้ำกับลมนะพอไม่มีลมปุ๊บเป็นไงบ้าง หายใจก็โหแทบไม่ทันเลยครับแล้วก็ น้ำไม่น้ำก็ดื่มไม่พอด้วยนี่ก็ยิ่งไปใหญ่เลยเหมือนกันคนขาดน้ำขาดลมไม่ได้เลยนะโอเคเนี่ยแล้วความคิดเห็นไหม ถ้าเราใส่โปรแกรมไว้ว่าสองวันเนี่ย ใส่หัวแล้วมันเป็นไปไม่ได้ดูอาจารย์ทำเนี่ยยากมากพี่เลี้ยงทำก็ยากมากนี่ก็ยากมากอ่ะเราใส่โปรแกรมไว้เนี่ยว่ายากยากยากเนี่ย เราเรารับรองว่ากี่ปีเราจะทำเป็นบางทีสามปีสองปีอ่าสิบปีก็ยังไม่เป็นเพราะว่าเราว่ามันยากแล้วก็ไม่ใช่ทำอ่าเรื่องนวดเรื่องจักรกระดูกก็ยากนะเรื่องอื่นก็ยากตามไปด้วย เพราะเราทำในพจน์ยากทำอันนี้ก็ยากทำนี้ก็ยากเพราะมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาจีนว่าโคโถสาร这个很难那个很难难你做什么东西一生都难难难难啊เหนื่อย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 บางทีคำว่าเหนื่อยคำว่ายากคำว่าจนคำไม่มีอะไรมันจะพูดซ้ำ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 มันก็ save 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 ไป แต่พอเรามาเปลี่ยนความคิดใหม่นะเปลี่ยนใส่ความคิดใหม่โอ้ยเราเรียนอะไรปุ๊บมันง่ายหมดมาเจอเจอคนก็เจอแต่คนดีๆเจอแต่สิ่งดีๆเจอเราก็ไปไหนก็เราก็เจอแต่คนมีบุญเจอแต่คนดีๆแล้วก็มีแต่อะไรดีๆแล้วก็เราอย่างกับเราเรียนอะไรเนี่ยแล้วเป่ายากไหมลองเราเรามาถามว่าเราเห็นนะใครนะ เอาครูเบนเป่านี่ยากไม่ยากเราดูแล้ว ถ้าเราเรามองมองเห็นนี่ยากไหม
ไม่ยาก
อันนี้ไม่ยากอันนี้ยากไหม ไม่กล้าทำทำไมกลัว กลัวอะไรอ่ะ
กลัวเขาไม่หาย
กลัวเขาไม่หายอ่ะเรามาถามอะไรที่เราทำเป็นนะเรื่องขับรถใครที่ขับรถเป็นบ้างยกมือดิ ง่ายไม่ง่าย ง่ายแล้วคนที่ขับรถไม่เป็นอ่ะเป็นไงบ้าง ยากอยู่นี่แหละคือว่าเรายังไม่ได้ทำไงเหมือนกันอันนี้เหมือนกันเรายังไม่ได้ทำเราไม่เรียนเราก็ใส่โปรแกรมกันยากแต่พอมันทำปุ๊บเหมือนกับปั่นจักรยานใหม่ๆก็สามล้อมีล้อข้างๆนะปั่นปั่นไป พอล้อออกปุ๊บโอ้ต้องมีคนถือไว้พอถือปุ๊บมันขับเป็นมันก็คือเป็นละอ่า ถ้ามันเป็นแล้วก็เป็นมันมัน ถ้าไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยดีเหมือนกันการฝึกเนี่ยมันก็ว่าทำไมเขาว่ามันเป็นเทคนิคนะอ่า practice นะหรือว่าอะไรนะ chiropractic มันการเทคนิคต้องทำบ่อยๆภาษาจีนเนี่ยโสเหนินเซินเฉียวนะนี่要常常做常常做เมื่อวานเมื่อเช้าว่าเมื่อกี้ว่านะที่หมออ้อมบอกว่าใครบอกที่ว่าเลยนะต้องทำให้ครบยี่สิบเอ็ดครั้ง อืม ยี่สิบเอ็ดครั้งเมื่อกี้ใครบอกจำได้ไหม แต่ยี่สิบเอ็ดครั้งนี่รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยอ๋อนี่หมออ้อมใช่เขาทำวิจัยยี่สิบเอ็ดครั้งวันหลังอาตมาไปเจอใครไม่รู้นะว่ายี่สิบเอ็ดครั้งเนี่ยยังไม่เป็น ต้องยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสามครั้งแล้วยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสามครั้งเพิ่มไปอีกสองครั้งอาตมาก็เอ๊ะไม่รู้คนไหนถูกนะอ่าแต่ถ้าคุยกันมาเนี่ยประมาณสามเจ็ดเก้าหรือสามสามสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่จริงยี่สิบเอ็ดไม่เป็นก็เอายี่สิบ เก้าบวกเข้าไปยี่สิบเก้าสามหกเก้าไปบวกบวกบวกไปเจ็ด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 เนี่ยสี่สิบเก้ารับรองมันต้องเป็นอ่าเหมือนกับขับรถเหมือนกัน ใครไปเรียนขับรถวันเดียวเป็นบ้างก็เป็นเหมือนกันมันก็น่าจะวนได้แต่แต่วันที่สองที่สามที่เจ็ดวันปุ๊บขับออกมาถนนใหญ่ได้แหละนะอันนี้ก็เหมือนกันเราเรียนแค่ ครึ่งครึ่งวันประมาณสี่สาห้านะสี่สาห้าชั่วโมงเราก็ทำแค่รอบเดียวมันก็เกิดเกิดกับแต่วันพรุ่งนี้นะมันก็จะ ชำนาญขึ้นถ้านอนคว่ำชำนาญขึ้นถ้านอนหงายก็เริ่มชำนาญขึ้น เราต้องทำ ประมาณสักสามถึงห้าเจ็ดรอบปกติทำไมเมื่อก่อนเนี่ยที่อาตมาสอนเนี่ยทำไมต้องใช้เวลา สี่ถึงห้าวันก็เนี่ยมันต้องกวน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  พูดง่ายๆใครที่เป็นนวดนวดไทยนะครับใครนะคุณสุนะสอบนวดไทยบางครั้งเนี่ยหมออ้อมสอบนวดไทยสอบนวดแผนไทยนวด สอบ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 เรียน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 ปฏิบัติปฏิบัติทั้งทฤษฎีแล้วโอ้โหไม่ใช่ว่าไม่กี่ชั่วโมงก็สอบได้นะบางคนสอบตั้งสามครั้งถึงจะผ่านใช่ไหมของเรานี่สอบกี่ครั้งนี่
เอ่อเมื่อกับที่ที่ปฏิบัติสามครั้งครับ
ปฏิบัติสามครั้งเห็นไหมก็ทำทำทำมันก็จะได้มันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันการนวดการอะไรเนี่ยมันต้องทำบ่อยๆนะแล้วก็ถังถังจอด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 จื้อห้วยและจุดสำคัญเนี่ยอยู่ที่สมอง นะอย่าดูถูกตัวเองนะ ถ้าเราคิดดูถูกว่าเราทำไม่ได้ทำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำอะไรก็ทำไม่ได้ทุกอย่างนะเพราะว่าเราเราคิดว่ามันยากมันยากมันก็จะยากหมดเลยนะอย่างตมา เห็นอะไรนะอาจารย์พิโรจน์ว่ามันยากอ่ะมันไม่ยากมันง่ายเราเรามาดูว่าเอ๊ะมันก็ง่ายเหมือนเราคิดเหมือนกันนะเหมือนกับอะไรนะ อะไรทุกอย่างเนี่ยอาตมาเรียนง่ายหมดเลยนะอาตมาเพราะว่าอาตมาได้เคล็ดลับว่าเออเราอย่าคิดว่ามันยากนะ เนี่ยมันมีเพลงเลยนะ มันมีเพลงอะไรยาอะไรนะ ไม่ใช่อย่ายอมแพ้อะไรที่ว่าอย่าอย่าอย่าพูดว่าทำไม่ได้อะไรเนี่ยอะไรนะ อย่าอย่าอย่าเอ่ยคำว่าทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าต้องตัดออกไปคำลบๆอะไรเนี่ยนะโอเคไหมตอนนี้เรามาเปลี่ยนใหม่ว่าโอ้เราใส่โปรแกรมปกตินี่หลังจากเรียนเสร็จแล้วอาตมาก็จะให้เราสงบจิตสงบนั่งสมาธิเราจำไว้ทุกท่าเลยโอ้ยสมองเราดีมันเราเซฟไปหมดเลยเรา มันง่ายน่าดูเรามันน่ากลัวเลยโอ้ยเราเราเรียนแค่สองวันเราจำได้เราทำได้ แป๊บเดียวเนี่ยอาตมาสังเกตอาตมาสอนไปเนี่ยแต่ละคอร์สแต่ละคอร์สเนี่ย เมื่อก่อนอาตมาใช้เวลาสามวันบ้างห้าวันมาเจ็ดวันบ้างตอนหลังๆทำไมถึงย่อลงมาได้เยอะนะที่ย่อลงมาได้เพราะว่าใส่โปรแกรมของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงโปรแกรมของเราถ้าพวกเราคิดว่าโอ้มันง่ายมันง่าย เอ่ออะไรพี่เลี้ยงมีกี่มือสองมือ อาตมามีกี่มือก็สองมือแต่สิบเอ็ดนิ้วนะ เนี่ยสองมือ ก็เนี่ยมันเขาเขาทำทำได้ หมอเบียร์ยังไม่เคยนวดอะไรมาสักอย่างมันเคยเรียนมันยังทำได้ขนาดนี้เห็นไหมหมอโก้ก็ถามเลยมันเคยนวดไม่เคยเนี่ยอาตมาก็ยังแปลกนะคนที่ไม่เคยเรียนนวดอะไรมาเนี่ยเรียนเป็นไวกว่าคนนวดเลยแล้วคนยิ่งคนฟังไม่รู้เรื่องอีกอันนั้นก็ยิ่งเป็นไวไวกว่าอีกอาตมาเองก็เปรียบเสมือนเหมือนกับคนจีนเนี่ยนะ คนจีนมาเรียนนี่ปุ๊บเนี่ยอาตมาพูดภาษาไทยฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องแต่อาตมาไปเรียนภาษาจีนเรียนไปจีนเนี่ยอาจารย์ถ้าพูดจีนเนี่ยพูดนะอาตมาก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่เวลาทำเนี่ยอาตมามาเปรียบเทียบที่อาตมาเรียนสิบปีเอ่อ ยี่สิบปีที่แล้วอ่ะนะยี่สิบแปดปีแล้วหนึ่งเก้าเก้าสี่ อาตมามาเปรียบเทียบแล้วดูว่าตอนเนี้ยคนที่เอาศาสตร์อาจารย์ท่านมาถ่ายทอดเนี่ยน่าจะไม่มีใครนะอาตมาว่าอาตมาก็ไม่กล้าการันตีอาตมาก็ไม่ได้ติดตามด้วย เพราะฉะนั้นอาตมาก็เนน้อยอายุสิบเจ็ดสิบแปดแล้วก็ลูกอะไรนะ นักเรียนที่รวมห้องเนี่ยก็น่าจะประมาณอยู่ สามสิบสี่สิบห้าสิบเดี๋ยวนี้พวกถ้าถ้ามีอายุเนี่ยก็น่าจะขึ้นเลขหกเลขเจ็ดอ่ะคนที่บางคนแก่อย่างกับอายุ ตอนนั้นประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเขาอายุห้าสิบเดี๋ยวนี้ไม่แน่แปดสิบบางคนก็ไม่เหลือไม่รอดนะ ก็เหมือนกันไอ้ศาสตร์พวกเนี้ยบางทีมันอยู่ที่เราคิดแล้วก็อาตมาเรียนช้ากว่าพวกเรา ทำไมถึงเรียนช้ายิ่งตอนตอนอาจารย์ท่านจะสอนท่าเอวท่าอกท่าคอ แต่ตอนหลังเนี่ยอาตมามาสอนท่าคอท่าอกท่าเอวเพราะอาจารย์ท่านบอกว่าท่าคอเนี่ยอันตรายนะน่ากลัวนะปิดคอใครเอามาพึกเอามาพาดโอ้โห อาตมากว่าจะฝึกเป็นเนี่ยประมาณใช้เวลาเกือบสี่ห้าปี อ่าแต่ตอนหลังมาคิดโอ้ถูกอาจารย์เลยนะครอบเราบอกว่าอันตรายใส่โปรแกรมแล้วยากยากยากเราต้องระวังนะเออเราก็กลัวกลัวแล้วก็เออกว่าจะทำได้ก็ใช้เวลาหลายปีตอนหลังมามาคิดมาเจอพวก เอ็น แอล พี สัตว์เราพูดกับอะไรนะ พูดกับตัวเองภาษา เอ็น แอล พี แปลว่าอะไรนะโปรแกรม neuro neuro program อะไรพูดกับตัวเองบ่อยๆบ่อยๆ
ใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกคุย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 เอ้ยเราฉลาดเราเป็นคนที่เก่งเราเป็นคนที่สุดยอดเราเป็นคนที่ใช้ได้เราเป็นคนคุยกับมันตัวเองบ่อยๆเอ๊ะไปมาเป็นจริงๆได้จริงๆด้วย โอเค อ่ะต่อไปขึ้นท่านั่งอันนี้ ยกไปเก็บแต่นั่น เบามากๆเลย <coughs> ไปแล้ว เคสนั้นเคสนั้นไปไปไหนไม่รู้ไม่รู้หนึ่งเคสอ่ะ คุณนุชวันนี้ไม่คุยแข่งกับอาตมาเลยอ่ะ ไม่สนใจเลยไปแล้ว ตลกแล้ว
อยู่ในที่
เอาหมอเบียร์มาเป็นทุนหน่อย ถ้านั่งวันนี้หมอเบียร์ไม่ได้นั่งเลยไม่ได้จัดเลย อันนี้ย้อนแสงไหมหรือว่าไปทางนี้ ฮะเอาทางไหน ฮะ